แต่ก็คำตัดสินก็ต้องเคารพนะฮะออกมาแล้ว
ใช่
ค้านสายตาคนดูนะครับหลังจากที่จบศึกชกมวยในรายการดังของคู่คุณเต้ นันทศัยจากทีมไวท์แล้วก็ปะทะกับคุณบอล อัศนัยจากทีมแบล็ก ปรากฏว่าผลออกมาเป็นหนุ่มเต้นะครับชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ซึ่งผลการตัดสินในครั้งนี้ค้านสายตาคนดูมวยเนื่องจากหลายคนนะครับมองว่าคุณบอลเนี่ยทำได้ดีเลยในการชกสองยกแรกออกหมัดซ้ายได้แม่นยำนะฮะแล้วก็อาศัยจังหวะฝีมือเนี่ยโยกหลบได้ดีด้วย ล่าสุดครับเหล่าแฟนมวยแล้วก็เซียนมวยได้เข้ามาแสดงความเห็นในเรื่องนี้เป็นจำนวนมากโดยมองว่าการชกของคุณบอลในครั้งนี้ออกอาวุธได้ดีกว่าในสองยกแรกแต่ไม่เข้าใจนะครับว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรถึงทำให้แพ้คะแนนทั้งสามยกเลยจึงทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงการต่อยเข้าเป้าครับ
ซึ่งมองว่าแม้พี่บอลนั้นจะเสียอาการมวยในยกที่สามนะคะ แต่ก็สามารถออกหมัดได้เข้าเป้ามากกว่าค่ะ ขณะที่บางคนเนี่ยก็มองว่าแค่ยกสุดท้ายให้คะแนนเหมือนมวยไทยที่เน้นการพนันเลย ด้านหนุ่มแมทธิวนะคะก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว แต่ก็ยังมีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันถล่มทลายค่ะนอกจากนี้นะคะในรายการยังมีอีกหนึ่งดราม่านั่นก็คือพี่แมทธิวเนี่ยที่คนมองว่าเจ้าตัวใช้คำพูดไม่เหมาะสม ในการบอกให้คุณน้ำ รพีภัทรนะคะออกไปจากพื้นที่แข่งขันเนื่องจากไม่เกี่ยวข้อง ล่าสุดคุณน้ำได้ออกมาไลฟ์สดแล้วนะคะชี้แจงประเด็นดราม่าประมาณว่าตนเองกับพี่แมทเนี่ยพูดแบบนี้กันตลอดอยู่แล้วแมทกับผมหรือเต้กับผมคือเรื่องเล็กคุยกันภาษาถิ่นภาษาบ้านเลยอย่าไปจับจุดดราม่าขอร้องจริงๆก็รู้สึกว่ามันเกินหน้าที่ผมด้วยนะต้องขอโทษทีมโค้ชทีมไว้ยินดีกับพี่เต้ที่ชนะเป็นกำลังใจให้บอลบอลต่อยมันมากอย่าดราม่าเลยให้กำลังใจทั้งสองทีมดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ